จากการสุ่มสำรวจพบว่า หนึ่งในสี่ของเด็กทุกช่วงวัย มีพัฒนาการสงสัยว่าล่าช้า ในความเป็นจริงวัยเด็กถือว่าเป็นวัยที่สำคัญ เพราะเป็นช่วงที่เด็กมีพัฒนาการหลายด้านและก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านความคิด การสื่อสาร กล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหว และการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง
คือพยายามอย่าให้เด็กนะครับอยู่นิ่งแล้วอย่าพยายามใช้ร่างกายตัวเองแทนเด็กพ่อแม่ทำแทนหมดหรือให้คนเลี้ยงดูทำแทนหมดลูกไม่ต้องทำนั่งเฉยๆจะไปยกนู่นหยิบนี่ก็กลัวตกกลัวแตกเงี้ยคือเด็กไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากร่างกายไม่พัฒนาแล้วความเชื่อมั่นมันจะสูญเสียไปด้วยนะครับแล้วสุดท้ายเด็กจะขาดทักษะ การเคลื่อนไหวและการใช้ร่างกายอย่าลืมนะครับเด็กตั้งแต่ทารกจนกระทั่งถึงอายุ สี่ห้า ขวบเนี่ยเด็กต้องการการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือกล้ามเนื้อที่ทำให้เขาเกิดการเคลื่อนไหวถ้าเขาไม่ได้รับการเคลื่อนไหวและมีคนอื่นเคลื่อนไหวทำแทนเขาเนี่ยกล้ามเนื้อเหล่านี้จะสูญเสียประสิทธิภาพในการทำงานแล้วมันก็จะมีผลต่อกระดูกการเจริญเติบโตของกระดูกโดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการยืนการทรงตัวเนี่ยมันจะสูญเสียเลย คือกล้ามเนื้อส่วนล่างร่างกายเนี่ยคือตั้งแต่สะโพกต้นขาลำตัวเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่มีความสำคัญต่อการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่ที่จะนำไปสู่การทำกิจกรรมต่างๆให้กับเด็กเนี่ยแล้วมันจะไปกระตุ้นกระดูกส่วนที่ทำให้เกิดความสูงคือกระดูกต้นขาเพราะฉะนั้นการให้เด็กนั่งนิ่งๆเคลื่อนไหวน้อยลงเนี่ยกระดูกกล้ามเนื้อเหล่านี้จะไม่ได้รับการพัฒนาความสูงของเด็กก็จะไม่เกิดขึ้นพ่อแม่ที่ไม่เข้าใจก็พยายามบำรุงด้วยอาหารแคลเซียมนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีประโยชน์แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ถูกกระตุ้นแล้วมันไม่ได้มีการระดมแร่ธาตุต่างๆรวมทั้งแคลเซียมมาทำโครงสร้างให้กับกระดูกเนี่ยกระดูกมันก็ไม่ได้เจริญเติบโตขึ้นนะครับมันก็อาจจะแข็งแรงขึ้นแต่ว่ามันไม่มีการขยายตัวทางความยาว ที่จะทำให้สูงขึ้นมันอาจจะหนาแข็งแรงขึ้นจากแคลเซียมที่มาแต่ว่าการขยายตัวของกระดูกทางด้านความยาวจะไม่เกิดขึ้นการขยายตัวของกระดูกทางด้านความยาวเนี่ยมันจะต้องมีแรงกระตุ้น นะครับมากระทำกับกระดูกเช่นมีการกระโดดมีการวิ่งมีแรงกระแทกที่เข้ามากระตุ้นทำให้เกิดการสร้างมวลกระดูกและขยายตัวของกระดูกเกิดขึ้น
การพัฒนาทางด้านร่างกายเป็นส่วนสำคัญของวัยเด็กเกี่ยวข้องกับความสามารถของร่างกายในการทรงตัวและการเคลื่อนไหว ซึ่งมีการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ รวมถึงมือและตาที่ประสานกันได้ดีในการทำกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านนี้ จึงควรเน้นไปที่การให้ลูกได้เคลื่อนไหวร่างกาย เช่น เดิน วิ่ง กระโดด ปีนป่าย พาเด็กๆออกไปเดินเล่น วิ่งเหยาะๆ สร้างด่านอุปสรรคภายในบ้าน เล่นกระบะทราย ให้เด็กๆได้จับ ขยำเล่นเนื้อทรายหยาบๆ เป็นการช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสของกล้ามเนื้อมัดเล็ก ได้ใช้นิ้วและฝ่ามือของทั้งสองข้างได้ดีมากขึ้น เล่นลูกบอลช่วยกระตุ้นให้เจ้าตัวเล็กได้เตะ ได้วิ่ง ได้จับ ได้ขว้าง เป็นกิจกรรมสนุกที่ช่วยเสริมได้ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ และอีกกิจกรรมที่อยากแนะนำนั่นก็คือเปิดเพลงเต้นรำ เสียงเพลงที่เป็นจังหวะจะช่วยให้เจ้าตัวเล็กได้ขยับร่างกายเคลื่อนไหวที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาทางด้านร่างกายได้ดีอีกด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนั้นมีส่วนสำคัญที่จะร่วมสร้างรากฐานที่ดีให้แก่เด็กๆที่อยู่ในช่วงของวัยเรียนรู้ เตรียมความพร้อมให้เด็กๆก่อนที่จะก้าวเข้าสู่โลกแห่งการเรียนรู้ที่กว้างใหญ่ขึ้น ดังนั้นนอกจากจะฝึกฝนทักษะทางวิชาการให้แก่พวกเขาแล้ว ก็อย่าลืมที่จะฝึกให้พวกเขาได้เล่นให้เกิดประโยชน์ ช่วยเหลือตัวเองได้ ได้เล่นได้ออกกำลังกาย ก็จะช่วยเสริมสร้างบุคลิกที่ดีอีกด้วยค่ะ